ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลแปลไปอ่านไปที่ให้เรานำมังงะมาพากย์ลงช่อง YouTube กันด้วยนะครับ ถ้าอยากอ่านล่วงหน้าก่อนใครสามารถติดต่อไปที่เพจผู้แปลเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP กันด้วยนะครับ
ไม่สมควรที่จะมีขยะอยู่ในชั้นเรียนนี้ ไอ้เจ้าหน้าใหม่นี่คิดจะทำอะไรกับฉัน ใจเย็นๆอลิน ต้องรีบหาโอกาสดีๆและหาทางหนีให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฮึอะไรนะเขาแตะไหล่ฉันอย่างนั้นเหรอ อันหลินเจ้าต้องพยายามให้หนักขึ้นอีกนะ What นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ถ้าหากมีปัญหาทางวิชาการสามารถถามข้าได้เลยนะ ในฐานะหัวหน้าห้องข้าพยายามช่วยเจ้าอย่างเต็มที่ อย่าอายและไม่กล้าถาม นี่คือข้อห้ามในการเรียนรู้ เจ้าคงจะต้องเสียใจอย่างมากแน่ที่โดนครูดุไปในวันนี้ ข้าจะคอยช่วยเหลือเจ้าเองตกลงไหม ดูเหมือนว่าฉันจะได้เจอครูโรงเรียนประถมที่ฉันรักเลย ส่วนเรื่องโต๊ะไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะช่วยจัดการเอง ท่านเทพบุตร ฉันจะพยายามเรียนอย่างหนักและพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน ฉันจะพยายามเป็นนักเรียนที่ดีเลิศทั้งด้านสติปัญญาและความสามารถ แล้วก็ความงามทางกายด้วย ยอดเยี่ยมมาก หัวหน้าห้อง <laughs> เมื่อคืนฉันนั่งสมาธิและก็ไม่ได้ก้าวหน้าอะไรเลยสักนิดในตอนเรียนกลางคืนอย่างที่คิดเลยมันยากที่จะฝึกฝนโดยที่ไม่มีความรู้ทางทฤษฎี ต่อไปฉันจะต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้ว อันหลินมัวทำอะไรอยู่ เสี่ยวหลานเหรอ รีบๆมาเร็วเข้า มีอะไรงั้นเหรอ ดูตรงที่นั่งของนายสิเดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ ในที่สุดเจ้าก็มาแล้วงั้นเหรอ นั่นคือธงใช่ไหม ฉันคงไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีไปใช่ไหมเนี่ย อันหลินผู้โชคดีที่ได้รับจดหมายแนะนำจากพระเจ้าที่แท้จริง1 ใน 3 ฉบับของปีนี้ ข้าหัวหน้าห้องชั้นเรียนที่100ชื่อว่าหลุนต้าเป่า ขอท้าประลองเจ้ามาเพื่อแสดงวรยุทธ์ที่สวนดอกไม้ณเวลา 8 โมงของเช้าวันนี้ ข้าได้ลงโฆษณาข่าวนี้เป็นอย่างแพร่หลายและมีหลายคนที่เฝ้ารอดูการต่อสู้ระหว่างทั้งสอง ผู้คนทั่วสารทิศต่างมาดูหากเจ้าไม่มาเท่ากับว่าเจ้าเป็นลูกหมา ไอพวกไร้สาระ แต่ว่ามีคนมารอดูเจ้ามากเลยนะ ไม่ไปจริงๆอย่างนั้นเหรอ ที่เจ้านี่ทำไปก็เพราะอยากมีชื่อเสียงเท่านั้นแหละ แม้ว่ามันจะฟังดูแย่ แต่ว่าสิ่งนั้นก็จำเป็นต่อการเรียนรู้และการฝึกฝนเช่นกัน ยิ่งกว่านั้นพวกนั้นเป็นชั้นเรียนชุบทอง หากชั้นเรียนที่หนึ่งแบบเราไม่ตอบรับคำท้าชั้นเรียนเราคงจะเสียหน้าแย่มากเลยล่ะ ชุบทองอะไรเหรอ ก็ตามชื่อเลยเมื่อจบการศึกษาจะได้รับประกาศนียบัตรเป็นทองคำจากมหาวิทยาลัยอมตะของเรา คนส่วนใหญ่ในชั้นเรียนนั้นจะใช้เส้นสายในการเข้าเรียนเป็นหลักและจะมีร่างเต๋าสูงสุดอยู่ขั้นที่2 ถึง 4เท่านั้นไม่ต้องกังวลไปหรอก นั่นมันชั้นเรียนที่ฉันจะสมควรอยู่เลยด้วยซ้ำ แม้ว่าหลิวต้าเป่าคนนี้จะอยู่ในขอบเขตร่างกายเต่าขั้น2 ถึง 4แต่ตอนนี้ฉันเองก็อยู่ระดับที่3เท่านั้น ถ้าหากเจอระดับที่สูงกว่าฉันคงจะแย่แน่และฉันจะต้องหาวิธีปฏิเสธให้ได้ ติ้งตองตองแตง <laughs> อะแฮมหัวหน้าห้องคือที่จริงแล้วฉันอยากจะไปนั่งตรงนั้นแหละแต่ว่าตอนนี้คลาสเรียนกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว จริงๆแล้วฉันเองก็อยากจะเอาชนะเจ้านั่นเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าฉันเพิ่งสัญญากับคุณไปเมื่อวานว่าจะตั้งใจเรียนให้มากที่สุดและจะพัฒนาและก้าวหน้าตัวเองขึ้นไปในทุกวัน เรื่องนั้นมันก็ ยอดเยี่ยมมากถ้าเจ้าอยากจะต่อสู้ขนาดนั้นก็เอาเลยเอื้ออะไรยังไม่ได้พูดเลยนะไม่ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไม่ใช่หรอกนะ ฟังข้าก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะติววิชานี้ชดเชยให้เจ้า3 เท่าเลยฮ่าฮ่าฮ่าข้าชอบคนที่ขยันแบบเจ้าจริงๆ เจ้าจะต้องทำได้อย่างแน่นอน ข้าจะรอฟังข่าวดีนะอันหลิน <laughs> ทำไมไม่ฟังข้าเลย เอาก็เอาวะ ไปกันเถอะคลาสเรียนอันดับ1อันหลินปะทะคลาสเรียนอันดับ100หลิวต้าเป่าเราไปดูกันเลยว่ากันว่าแม้เจ้าดี้จะอยู่คลาสเรียนระดับหนึ่งแต่มันอยู่ระดับศูนย์ของร่างกายเต่าเท่านั้นฉันคนนี้เป็นอัจฉริยะที่อยู่ร่างกายเต่าระดับ3หลังจากที่เอาชนะมันได้ข้าก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันต่อสู้กันดีกว่า ได้สิตกลง เจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ย ข้าต้องทนทุกข์ทรมานแบกรับภาระในการฝึกจิตวิญญาณไม่ควรจะใส่ชุดเกราะมากมายขนาดนี้งั้นเหรอนี่เจ้าจะบ้าหรือยังไง แล้วไหนสายของข้ามันบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ขยะที่มีร่างกายเต่าระดับศูนย์ล่ะ หรือว่ามันจะฝึกวิถีเทพแห่งการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยจะเริ่มสู้ได้หรือยังเนี่ย มันจบแล้วถ้าเป็นแบบนี้ข้าจะต้องแพ้แน่ข้าต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้ ครั้งนี้เราจะทดสอบแค่พลังเท่านั้นจะไม่ใช้อาวุธที่เป็นของจริงเจ้าเห็นไหมล่ะว่าข้าไม่มีอาวุธเจ้าควรจะเปลี่ยนมาใส่ชุดเกราะจำลองดีกว่านะ ไม่ไปทำสุดๆไม่ไปทำสุดๆเลยไปเปลี่ยนชุดซะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป เดิมทีแล้วข้าคิดว่าจะพึ่งพาการใช้อาวุธแท้ๆไม่คิดเลยว่าเขาจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แบบนี้แย่แล้วสิ นั่นเจ้าถอดหมดหรือยังซ่อนอะไรเอาไว้อีกไหมอยู่ในกางเกงน่ะ หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วจะให้ข้าถอดให้ดูเลยไหมล่ะ เอาแล้วนะเพื่อนร่วมชั้นอันหลินหากไม่มีอาวุธใดๆแล้วเจ้ามันก็แค่ขยะเท่านั้นแหละเข้ามาเลยสิฮิยา รับไปซะ อาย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 าอายายาอายา นี่เรามาถูกที่ใช่ไหมที่นี่คือมหาวิทยาลัยอมตะไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลใช่ไหม ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เจ้าเองก็แข็งแกร่งใช้เล่นเลยนี่นะ เจ้าก็เช่นกัน ไอ้พวกขยะเอ้ยนี่มันไม่ใช่การต่อสู้ระดับอนุบาลนะ พวกเจ้าใช้เต๋าต่อสู้กันไม่เป็นหรือไงเต๋าเหรออะไรกันเนี่ย งั้นก็เอาจริงแล้วนะ
งั้นก็เอาจริงแล้วนะ
เยี่ย พลังกินเอ้ยคืนเตา ฝ่ามืออมตะไอ้ชา เฮ้ยนี่เจ้าใช้วิชานี้ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย แต่ว่าข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอกนะเอ้ยยา ข้าเลยอยากเข้าไปจัดการพวกมันทั้งคู่เองเลยจริงๆไอ้เจ้านี่มันแข็งแกร่งจริงๆข้าใจสู้ต่างหากล่ะ พวกเราคือผู้รักษากฎประจำโรงเรียนแห่งนี้พวกเจ้าทะเลาะกันภายในโรงเรียนส่งผลกระทบต่อทุกคนในชั้นเรียนตามกฎข้อบังคับพวกเจ้าทั้งสองจะถูกจับและถูกคุมตัวอยู่ในห้องขังเป็นเวลา3 วัน ฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ข้าจะดังกระฉ่อนไปทั่วโรงเรียนแน่นอนแต่น่าเสียดายจริงๆที่ไม่มีผู้ชนะ แกก็แค่จะหลอกใช้ฉันจริงๆด้วย แบกไปอย่างนี้แหละ <laughs> เฮ้ เย่เฮ้เฮ้ยูฮูไปแล้วยาฮู นี่เพื่อนร่วมชั้นอันหลินเจ้าได้ยินเสียงปรบมือของพวกเขาไหมล่ะความเป็นลูกผู้ชายของพวกเราจะเอาชนะหัวใจของพวกเขาได้ไงล่ะ การได้รับเสียงชื่นชมจากทุกคนแบบนี้มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะข้าอันหลินขอขอบคุณทุกคนในความชื่นชอบนะ ในการต่อสู้ระหว่างอันหลินและหลินต้าเป่าภายในโรงเรียนอมตะพวกเขาจะต้องอยู่ในนี้เป็นเวลา3 วันเพื่อให้พวกเขาสงบสติอย่างเงียบๆนี่คือห้องขังที่เราจะอยู่เป็นเวลา3 วันใช่ไหม อะไรกันอะไรกันมีเด็กโง่มาเพิ่ม2 คนอีกอย่างนั้นเหรอโรงเรียนนี้ให้ต่อสู้กับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยเหรอ ฉันกับดาไปได้รับบาดเจ็บจากอุดมการณ์ของพวกเราน่ะไม่เหมือนกับพวกเจ้าหรอกนะ การเผชิญหน้าอันเร่าร้อนของเด็กหนุ่มผู้เลือดร้อนเป็นความภูมิใจของพวกเราหากไม่ใช่การต่อสู้แล้วทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะฮ่าฮ่าเรื่องมันยาวนะพวกเจ้ารู้ไหมเรื่องทะเลสาบแสงจันทร์ในโรงเรียนของเราน่ะแน่นอนว่าข้ารู้มันคือบ่อน้ำพุร้อนตามธรรมชาติที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนของเราและในน้ำพุร้อนนั้นเต็มไปด้วยพลังและมีผลทำให้จิตใจสงบและรู้สึกสดชื่นด้วย แต่น่าเสียดายที่มันเปิดให้เฉพาะสาวๆเท่านั้นที่เข้าไปได้และสิ่งนั้นมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากันล่ะเฮ้เฮ้ หรือว่านายจะเฮ้เฮ้ ไข่มุกสะท้อนแสงจันทร์จากฟากฟ้าต้นขาลำพึงขอพรจากดวงอาทิตย์สาดแสงพี่ชายบทกวีเอาไว้ที่หลังพวกเรามาเข้าประเด็นสำคัญกันก่อนเถอะ ว่ากันว่าภาพที่สวยงามที่สุดคือหญิงสาวตอนที่กำลังอาบน้ำและภาพของกลุ่มหญิงสาวอาบน้ำนั้นช่างสวยงามเกินบรรยาย ทะเลสาบแสงจันทร์นั้นล้อมรอบไปด้วยหมอกแห่งศีลธรรมและมีเสียงระฆังเงินดังก้องกังวานของสาวๆนั้นช่างบันเทิงหูเสียจริงภาพสาวๆกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน <laughs> แต่ข้าได้ยินว่าหน่วยรักษาการของโรงเรียนเฝ้ายามรอบๆนั้นเยอะมาก การที่จะได้เห็นดินแดนแห่งนั้นในเทพนิยายมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลย <laughs> ที่บังคับใช้กฎของโรงเรียนเราน่าทึ่งมาก แต่ไม่มีอะไรที่ฉันและดาไปทำไม่ได้ ถ้าเราร่วมมือกันแล้วก็ มีอัญมณีชนิดหนึ่งเรียกว่าหินกระจกผิวแข็งและมันมีลักษณะคล้ายกระจกเงา มันสามารถจัดเก็บภาพที่ถ่ายไว้ในรูปแบบภาพเคลื่อนไหวได้ และข้าได้ดำสิ่งนี้ไว้ห้อยที่คอของดาไปและให้มันเข้าไปที่ทะเลสาบแสงจันทร์ รูปร่างตัวใหญ่น่ารัก ไม่มีอะไรสงสัยในตัวมันแม้แต่น้อย ตั้งแต่วันนี้ไปท่านคือพี่ใหญ่ของพวกเรา พี่ใหญ่พวกเราขอร่วมอุดมการณ์ของท่านด้วยเถิด <laughs> น่าเสียดายที่แผนการนี้ถูกค้นพบซะแล้วนะสิ มันถูกค้นพบโดยซูเฉียนหยุน ฮะ อะไรนะ ซูเฉียนหยุน ท่านหมายถึงเทพธิดาสุดสวยคนนั้นใช่ไหม ใช่ เธอค้นพบว่าดาไปมีอะไรแปลกๆติดอยู่ และเธอตามรอยจากกระจกสะท้อนผิวน้ำแข็งมา จนพบตำแหน่งของข้าเข้าจนได้ ดังนั้นท่านและดาไปยังถูกทุบตีสินะ หลังจากนั้นก็ถูกมาขังไว้ที่นี่ ถ้าหากข้าตายโดยฝีมือของนางแล้วก็ข้ายอมนะ การถูกเทพธิดาลุมทุบตีไม่ดีอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เจ้านี่นะ มีสาวๆอีก21คนจากบ่อน้ำพุร้อนด้วย และหนึ่งในนั้นมีแขนที่ใหญ่กว่าขาของเจ้าอีก งั้นเหรอ โอ้โห ท่านนี้ช่างน่าสงสารเสียจริง ในตอนแรกข้าเกือบจะพ่ายแพ้หรือสูญเสียอุดมการณ์ของตนไปเสียแล้ว ข้าต้องเข้าโรงพยาบาลไปถึง5ครั้งก่อนจะได้เข้ามาที่นี่ อยู่ในคุกคุมขังแห่งนี้ แต่ว่าข้าไม่เคยคิดเลยใจเลย นี่คือความภูมิใจในการมีชีวิตอยู่ของข้ายังไงล่ะ ข้าจะยึดมั่นอุดมการณ์และสูงส่งของตนเองจะกลับไปสานต่อมันอีกครั้ง สานต่ออุดมการณ์สาวๆก็ต้องมองเห็นทุกคน นี่มันก็แค่โรคจิตกูไม่กลับแล้วเท่านั้นไม่ใช่หรือยังไง ข้าขอชื่นชมในความตั้งใจและความกล้าหาญของท่าน ทำไมเราไม่มาทำความรู้จักกันก่อนล่ะ ชั้นเรียนที่ 25 โจหวนหยิน และส่วนนี่คือดาไป ชั้นเรียนที่ 1 อันหลิน ชั้นเรียนที่ 100 หลิวต้าเป่า ที่พวกเขาทั้ง3คนแนะนำตัวเองกันเรียบร้อย พวกเขาก็ยิ้มให้กันและกัน ซึ่งนั่นเป็นการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน